กลับมา Talkative กันต่อไปนะฮะใน Design Talkative นะฮะ
ครับ
เราพูดกันสนุกสนานเหลือเกินในการแต่งร้านค้าปลีกหรือร้านค้าทั่วไป
ให้ดู เก๋ไก๋
โอ้โหนะในราคาที่ไม่แพงมาก
ไม่แพงแน่นอน
แล้วท้ายสุดนะท่านผู้ชมชวนลูกชวนหลานในบ้งในบ้านมาช่วยกันตกแต่งร้านได้
ตกแต่งได้นะฮะตรงนี้มีหลากหลายไอเดียเลยทีเดียว
นะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่ไอเดียกันเลยดีกว่าว่าเอ๊ะจริงๆแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากโอเคทาสงทาสีแล้วมันมีไอเดียอะไรบ้างฮะอาจารย์แป๋งในการที่เราจะมาตกแต่งร้านทำให้ร้านมันดูน่ารักอะไรต่างๆ
ครับ ไอเดียจริงๆมีอยู่ทั่วไปหมด
ครับ
อยู่ในอากาศเป็นสิ่งที่เราเหมือนว่ามองไม่เห็นแต่จริงๆมันมีอยู่
โอ้โห
นี่เป็นไงฮะ
นี่มาแนวพุทธคุณนะ
คมไหมฮะคมไหมฮะอ่า
คมมาก เพราะฉะนั้น
มองไม่เห็นแต่มันมีอยู่
โอ้โห นะฮะอันนี้มันคล้ายๆเหมือนผีเลยนะนะฮะไปดูไอเดียแรกกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะที่
<laughs> ครับ
มีตู้เย็นเก่านะฮะอย่าเอาไปแลกไข่ ตู้เย็นเก่า
แลกไข่ได้เหรอ
เธอไปแลกไข่นะตู้เย็นเก่าสามารถมาเป็น display ตกแต่งหน้าร้านได้
แบบนี้เลยนะฮะนี่คือตัวอย่างเลยนะฮะโอ้โหไอเดียเก๋ไก๋ที่ใช้เงินน้อยมากเลยนะครับ
นี่ เท่ หรือบางทีเนี่ยผมพูดตรงๆนะท่านผู้ชมนะใครก็ตามบางทีเนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้องมีตู้เย็นเก่าหรอกไปร้านขายของเก่า
ครับ อืม ไปซื้อตู้เย็นใหม่
ไปซื้อตู้เย็นเก่าสิฮะตู้เย็นที่เสียแล้วเขาขายบางทีไม่แพงนะ
<laughs> อ๋อ แล้วจริงๆผมว่านะอาจารย์ก๊อฟไม่ต้องซื้อทั้งตู้
ครับ
เราจะซื้อมันทำไมทั้งบานฮะเราซื้อมาแต่เพราะแต่ฝาตู้ก็ได้
อ่า เออจริงนะ เอ
แล้ว
อ
ทำไมมันถึงใช้งานได้ก็เพราะว่าจริงๆมันเป็นชั้นอยู่แล้ว
กับ กับ มันเป็นชั้นใส่ของ
ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินไปทำชั้นเพิ่มเติมอีก
เออท่านผู้ชมและจริงๆนะเอาโคมไฟหลอดเดียวนะลากสายง่ายๆไปวาง
อ่า ครับ
มันเป็นเหมือนโคมไฟที่ดิสเพลย์
ถูกต้อง
ในแง่ของตัวโชว์สินค้าหรืออะไรต่างๆได้เลยนะ
อ่า ไอเดียที่หนึ่งผ่านไปเอาตู้เย็นเก่ามาทำเป็นชั้นวางของ
นะ ไอเดียที่สองฮะ
อันนี้ผมเห็นที่เขาขโมยกันอยู่เยอะเหมือนกันนะอาจารย์ก๊อฟ
ครับ ก็คือพวกสายไฟ ใครอย่าไปตัดนะ
อย่าไปตัดนะฮะอันตรายนะฮะ
สายไฟหลวงสายไฟเอกชนนะฮะทองดงทองแดงอะไรต่างๆหลังจากที่อ่ะสมมุติเอาพูดตรงนะอันนี้มันก็แล้วแต่เหมือนกันนะ
อืม
เราอาจจะไปเจอร้านขายของเก่าผมเคยเจอ
ครับ
มันก็คือพูดง่ายๆว่าที่พันสายไฟขนาดใหญ่ที่เขาเดินสาย
อ่า เดินสายพวกสายเคเบิลสายโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะฮะ
เอาไซต์งานก่อสร้าง
วันนี้ผมว่ามีขายนะ
ต่างๆมีเยอะมีขายมีขาย
มีนะทิ้งทิ้งกันด้วยเลยนะฮะ
จริงๆและเราซื้อมือสองนะไม่ค่อยเท่าไหร่นะผู้ชมจริงๆถ้าดูไอเดียแล้วเนี่ยมันเหมือนโต๊ะอาหารได้เหมือนกันนะแต่ว่า
อ่า ใช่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 
step มันอาจจะต่ำกว่าปกตินิดหน่อย
ก็อาจจะต้องมีการ
เอามา modify
ปรับเพิ่มนิดนึงนะฮะ
นะเอามา
ยกฐานขึ้นมาได้บ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วในแง่ของขนาดในแง่ของการใช้งานผมว่ามันก็เหมาะสมนะฮะ
ใช่ กำลังดีนะ นะเราไปจัดบางมุมของร้านเรานะเอาเป็น
ใช่
display การวางและท้ายที่สุดนะบางทีนะคือมันเป็นสีแบบนะครับเป็นสีไม้อยู่แล้วจะทาสีขาวหรือไม่ทาเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะสวยนะ
อืม ครับ สวยสวยสวย ไปดูอีกไอเดียหนึ่งอันนี้อาจจะทะเลาะกับคุณแม่บ้านนิดหนึ่งอาจารย์ก๊อฟ
นะ อ่าฝาชีฉันหายไปไหน
นั่นนะฮะเนี่ยไปอยู่บนโคมไฟแล้วนะฮะกลายเป็นโคมไฟไปแล้ว
นะฮะ แต่ว่าท่านผู้ชมผมเห็นไอเดียนี้นะน่าสนใจมากเพราะว่าเอาไปประยุกต์ได้หลายที่เลยนะใครจะทำร้านอาหารใครจะทำแบบร้านที่ขายของเก๋ๆที่เป็นโคมไฟด้านบนหรืออะไรต่างๆผมพูดตรงๆนะฝาชีเนี่ยอันบางทีอ่ะร้อยไม่ตีตังค์
ฮะ อืม อืม ฮะ ไม่กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์ฝาชีพลาสติกแบบนี้นะฮะ
เออแล้ว
สร้างมูลค่าเพิ่มได้มหาศาลเลยนะฮะ
และนี่ดูสินะฮะเอาโคมเข้าไปนะและข้างนอกเนี่ยอาจจะมีแล้วแต่เลยนะฮะจะมีกระดาษจะมีอะไรต่างๆบุหน่อยอะไรแล้วแต่เลย
ครับ บุให้มันมีความสวยงามเพิ่มเติมก็ได้แล้วจริงๆคือไม่ได้ว่าเอามาตกแต่งอย่างเดียวนะคือถ้า
อ่า ครับ อืม
ท่านผู้ชมทำเก๋ๆเนี่ยบางทีก็ขายเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้อีกเลยนะอีกทางนึงเลยนะ
เออนะฮะ มันอยู่ที่ว่าเราเห็นมันน่าสนใจแค่ไหนและเรามีไอเดียแค่ไหนท่านผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของการใช้แก้วมีหูนะฮะแก้วมีหูนะฮะแก้ว
อ่า อ่าแก้วมีหูแก้วมีหูคือแก้วได้ยินได้หรือเปล่า
คือแก้วอภิรดีนะฮะมีหูนะฮะเงินดารายุคเก่าเลยนะฮะ
แก้ว นะฮะ นะฮะแก้วที่เราอาจจะแบบไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าผมพูดตรงๆนะไอ้ตรงเนี้ยขายตามตลาดนัดก็เยอะ
ครับ เยอะเยอะยกโหลเลยนะ
แล้วบางทีนะ ใบละสิบบาทหรืออะไรต่างๆ
โอ้โหถูกมากถูกมาก
แต่ว่าท่านผู้ชมเก๋ๆเนี่ยถ้าเราเอาแก้วพวกนี้นะฮะมามัดเชือกหรืออะไรต่างๆแขวนห้อยหรืออะไรต่างๆสวยนะ
ครับ อื
เนี่ยไอเดียพวกนี้จริงๆเราไปแต่งบ้านก็ได้
ม น่าสนใจมากเลย
หรือปลูกต้นมงต้นไม้เล็กๆนะได้เลยนะ
เออได้ได้นะเพราะว่ามันจริงๆมันมันสามารถใส่อะไรก็ได้เลยนะฮะ
กับ อ่าและอีกอันหนึ่งก็คือไอเดียนะฮะใครที่มียางใช้แล้ว
โอ้โห
แล้วเปลี่ยนยาง
ช่วงนี้นี่กรุงเทพนี่คงมีเยอะนะฮะอยู่ตามสี่แยกเนี่ยลองไปดูนะฮะถ้าเขาขนกลับไม่หมดเนี่ย
อ่า นะ
ก็เอากลับมาใช้ได้เลยนะฮะ
ผมเอาง่ายๆเหมือนป้ายหาเสียงม็อบเลิกก็เอามาเอามาเพราะฉะนั้นมันก็มีตั้งแต่ยางรถสิบล้อนะยางรถเก๋งธรรมดาไปจนถึงยางรถมอเตอร์ไซค์
ครับ อ่ะนะ ครับ อ่า อ่าได้หมดเลย
ที่เราเห็นเมื่อกี้นะเป็นยางรถมอเตอร์ไซค์ที่เอามาทำ
อืมก็ได้หลายขนาด
หรือ บางท่านต่อว่าพวกเราว่าจะไปหาจากไหนเอาวัสดุง่ายๆหน่อยสินี่ต้องตัวนี้เลย
เปิดดูเลยในตู้เย็นของท่านผู้ชมนะฮะทานเสร็จแล้วดื่มเสร็จแล้วนะเอามาใช้เลยนี่
ครับ อ่ะ หรือว่า
ขวดน้ำเก่า
จริงๆนะเราบางทีเราเก็บไว้เยอะอะเราซื้ออะไรต่างๆมาหลากหลายขนาดนะเอามาทาสีไหมแล้วเอามาทำเป็นโคมไฟนี่ไง
อืม เก๋ๆแบบนี้นะฮะ
นี่ไงโอ้โหนี่คือพูดตรงนะบางทีทำขายยังได้เลยนะอาจารย์แปงฮะ
ได้เลยนะ
นะเอามาลองปรับปรุงร้านดู
โอ้อันนี้เราได้ไอเดียมาจากน้องเมรัชนกเลยนะฮะคือแกมีไม้แบตเหลือเยอะมาก
อ่า
มาปรึกษาเราเอาไปทำอะไรดีคะอาจารย์ก๊อฟ
อันอันนี้จริงๆนอกจากน้องเมย์นะผมได้ไอเดียจากตอนนั้นพราดอนกับอากาซี่เล่นกันคือคือเคยเห็นไหมฮะมันเวลาเครียดเนี่ยเขาเอาไม้เทนนิสหรืออะไรอะขว้างพื้นเลยแล้วบางทีหักเลยนะ
ฮะ อ่า หากสิ
เราก็คิดว่าเอ๊ะมันทำอะไรได้โอ้
เอามาทำเป็นแบบนี้ได้นะเอามาแขวนตุ้มหือนะฮะพวกนี้นะฮะตุ้มหู
<laughs> นะ ตุ้มหูฮะตุ้มหูแหมนิดหน่อยก็เอานะฮะ
ตุ้มหู ครับผม
โอเคนะฮะหรือว่า
เอ้ยอันนี้ผมเห็นคุ้นมากเลยตู้เย็นที่บ้านผมอาจารย์ก๊อฟ
อ่ะ ส่วนในแง่ของการทำน้ำแข็งไม่ใช้แล้วนะฮะหรืออะไรต่างๆเอามาทำเก็บ
ครับ ใส่ของกระจุกกระจิกนะฮะพวกเป็นแหวนนะครับลูกปัดอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะฮะ
เออ ขายเครื่องประดับเล็กๆไงอ่าน่ารักหรือว่าพวกลังขงลังไข่ไปยุกเอาท่านผู้ชม
ครับผม เอ้ยอันนี้โอ้โหนี่ตะกร้าแบบนี้นี่มันขายตามตลาดนัดเลยนะใบไม่กี่ตังค์เลยนะ
อีก คือบางทีอะร้านสิบบาทอะร้านยี่สิบบาทเนี่ยนะแล้วมันดูไม่มีราคานะบางทีนะ
เออ ไม่น่าเชื่อว่าพอเอามาเรียงร้อยแบบนี้เรามันสามารถจัดเก็บอะไรต่างๆได้สวยงามเลยนะ
เออ คือท่านผู้ชมเนี่ยเอาไอเดียนี้ไปเลยเอาแขวนเพชรจริงเลยมีเครื่องพงเครื่องเพชรเนี่ยแขวนจริง
และโจรจะไม่กล้าขโมยไงเพราะโจรมันจะงงไง
เพราะว่าไม่รู้หรอกอ่า
เฮ้ยมันกล้าเอาเพชรจริงมาแขวนไว้บนตะกร้าพลาสติกได้ยังไงอะไร
ไม่มีใครคิดหรอก หรือถ้าเขามันใจถึงก็ดีจะได้เป็นแพคเกจจิ้งให้มันรวบทีเดียวแล้วใส่ตะกร้ากลับไป
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
<laughs> นะอีกอันนึงอันนี้เริ่มเห็นเยอะ
พาเลทพาเลทนะพาเลทตะกี้อยู่ในร้านแคลร์ไปแล้วนะฮะ
พาเลทนะฮะ ก็ อ่าเอามาวางซ้อนมาวางจัดหรืออะไรต่าง
พาเลทนี่เก๋นะฮะ
โอเคฮะ
ท่อน้ำนะฮะ
แล้วก็ สุดท้ายอันนี้ผมชอบมากท่านผู้ชมใครจะคิดว่าร้านวัสดุก่อสร้างนะฮะที่ขาย
ท่อพี วี ซี แบบนี้นะฮะ
ท่อ พี วี ซี ธรรมดาท่อท่อ
โอ้เห็นทิ้งกันเกลื่อนเลย
เออเยอะแยะนะฮะเอามาตัดผมว่าเอาให้คือตัดเองได้เลยอะตัดง่ายด้วยนะฮะแล้วเราไปซื้อพวกข้อต่อ
อืม ครับ ซื้อข้อต่อนะ
นะฮะไปดูเลยนะฮะวัดเอาหรืออะไรต่างกลายเป็นชั้นในแง่ของวางเน็กทงเน็กไท
เป็นที่แขวนเสื้อแขวนเข็มขัดอะไรพวกคือไอ้อะไรที่ต้องการแขวนเนี่ยผมว่าไอ้ราว
ได้เลยนะ เออ ครับ
พี วี ซี นี้ใช้ได้
นี่คือทั้งหมดท่านผู้ชมของทริคต่างๆนะฮะเรามาสรุปกันนิดนึงดีกว่าว่า
ได้เลย
จริงๆแล้วนะฮะหลักในการออกแบบตกแต่งร้าน
ครับ
หลายท่านเห็นว่าเออจริงๆแล้วมันมีสรุปว่าไงอาจารย์ช่วยสรุปกันหน่อย
อ่า
ข้อแรกฮะอาจารย์แปงฮะ
ข้อแรกเลยใช้สีเลยอาจารย์ก๊อฟ
อ่า
ทาสีด้วยผนังที่โดดเด่นเลยนะฮะแต่แนะนำนะว่าเอาด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะคือเน้นให้มันเด่นกันไปเลยทีเดียว
ครับ และบางทีนะจัดสีจัดจัดได้เขียวแดง
ครับ อืม
นะฮะเหลืองหรือว่าดำหรืออะไรต่างๆเป็นสีพื้นที่จะทำให้ตัว
ใช่ครับ
Product ของเราหรือตัวสินค้าของเรามันเด่น
มันเด่นขึ้นมาด้วยอ่า
ขึ้นมาอย่าไปบางทีก็อย่าไปเยอะมาก
อืม
ถ้าสินค้าเราหลากหลายอยู่แล้วอันนี้เป็นทริคนิดนึง
อ่า คือคือเราต้องเน้นให้ให้สีเนี่ยเป็นตัวที่ขับให้ตัวสินค้าของเราเนี่ยมันเด่นขึ้นมานะครับ
ครับ อ่า เด่นขึ้นมาอันที่สองนะผู้ชมฮะคิดแบบแนวตั้งเอ
ก็คือใช้พื้นที่ทางด้านบนให้มากขึ้นเรื่อย
อ คือเมื่อก่อนใน เอ อาร์ อะไรเนี่ยจะวางแต่กับพื้น
ๆวางบนพื้นวางบนพื้นและข้างบนเนี่ยโอ้โห
วางอะไรต่างๆ เออ
ในระดับใกล้ๆฝ้าเพดานเนี่ยไม่ได้ใช้เลย
ครับ คือสูตรนี้น่าสนใจคือลองคิดวิธีการแขวนบ้างสิแขวนยังไงได้บ้างทำยังไงได้บ้างเยอะแยะเลยนะ
ครับ อ่า โอ้ตามผนังอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันเป็นพื้นที่
ลัก อ่ะ
display ทั้งนั้นเลยนะ
ครับอ่ะมีอะไรอีกบ้างครับต่อไปครับ
ต่อไปเป็นเรื่องของการเพิ่มกิจกรรมแบบ interactive ซึ่งในนี้เขานิยมเขาฮิตกันมาก
อ่า เออไออิน
ก็คืออาจจะทำให้ลูกค้าได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะซื้อหาอะไรต่างๆนี้หรือทำกิจกรรมภายในร้านด้วยตัวเอง
ครับ อ่าอย่างที่ภาพเมื่อกี้เราเห็นนะมีการสมมติแก้วกาแฟก็สามารถที่จะกินหมดแล้ว
ให้สีนะครับ
มาพงมาเพ้นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะฮะก็สร้างความจดจำได้อีกอันหนึ่งข้อนี้ผมชอบมากน้องทีมงานบอกว่าหามาให้นะต้องบอกว่าต้องบอกท่านผู้ชมเลยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ร้านสวยไม่สวยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม ยังไงฮะ คือ
อย่าวางของให้รกครับ
โอ้นะฮะเพราะถ้ารกแล้วมันจะหาของไม่เจอนะฮะคือถ้าท่านผู้ชมไม่ได้มีความสามารถในการหาของได้แบบร้านจีถอยที่จุฬานะฮะกรุณาจัดร้านให้มันสะอาดแบบนี้นะฮะ
โอ้โห <laughs> ยังไงฮะ คือของหาได้หมดใช่ไหมฮะ
ของแกหาได้หมดนะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าแกวางยังไงฮะ
ครับ เออวิธีคือมันมีความซับซ้อนในตัวแกเอง
คือมันมันโอ้โหคือมันมีแต่ของเต็มร้านน่ะ
ครับไออันนี้นะอย่าวางของรกเนี่ยนะฮะพูดแล้วเหมือนเมียสั่งเลยนะฮะก็ต้องเก็บให้เป็นระเบียบนะท่านผู้ชมสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผมว่าบางทีเนี่ยนะฮะเราให้ความสำคัญน้อย
ครับ ครับ
จัดให้เป็นระเบียบจัดแยกหมวดหมู่หรืออะไรต่างๆให้ดูร้านดูสะอาดตาตลอดเวลา
อ่า ลูกค้าก็อยากเข้าซื้อหาหยิบจับอะไรก็ง่ายด้วยนะฮะ
อ่ะ มาถึงข้อต่อไป
เป็นเรื่องของการหาวิธีแปลกๆใหม่ๆในการจัดวางหรือการโชว์สินค้าอาจารย์ก๊อฟอ่า
อ่า ผมเนี่ยบอกความประทับใจเรื่องนี้อันหนึ่งให้ท่านผู้ชมรู้เลยผมไปเจอร้านนะง่ายๆเลยนะ
ครับ อืม
ขายกล้วยไข่กำแพงเพชร
อืมแล้วเขาทำไงอาจารย์ก๊อฟ
ผมก็คิดว่าเอ้ยกล้วยไข่มันต้องยังไงอ่ะมันก็คือเท่าที่เคยเห็นนะ
อ่า
ก็มีชั้นแล้วก็วางมากสุดก็เป็นชั้นที่เป็นสเต็ป
ครับ อืมอัน
อ่าก็มีกล้วยเล็กกล้วยใหญ่ขายเหมือนปลาหมึก
อันอันนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าพัฒนาแล้วนะ
ผมเจอนี่เลยท่านผู้ชม
ครับ
ผมเจอนะเขาเอาเหล็กตะแกรง เหล็กตะแกรงธรรมดาที่เป็นตะแกรงธรรมดานะ
อืมอืมอืม
แขวนไว้ข้างบนเป็นเหมือนฝ้าเพดาน
ฮะ
เป็นเหมือนฝ้าเพดานคือตะแกรงหมดเลยนะฮะ
เออ
คือร้านเนี่ยขนาดเล็กนิดเดียวอ่ะสามคูณสามสี่คูณสี่นะฮะแล้วก็แขวนตะแกรงข้างบนแล้วหลังจากตะแกรงนั้นนะฮะเอาเชือกห้อยแล้วก็
เออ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  ห้อยกล้วยเลยลงมานะ
ห้อยกล้วย
ห้อยกล้วยเลยนะฮะ
คือเป็นเหมือนไอ้ตัว S นะฮะเคยเห็นไหมฮะไอ้ตัวตัวที่เกี่ยวฮะ
อ่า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 
แล้วเขาก็ห้อยกับตัวข้างบน
เออ
แล้วห้อยไม่เท่ากันท่านผู้ชมผมเห็นด้านหน้าร้านผมเห็นอุ้ยกล้วยมีหลายขนาดแล้วเราเข้าไปเนี่ยผมสนุกนะผมแกว่ง
ต้องคอยหลบกล้วยใช่ไหมฮะอืม
หลบกล้วยฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือวิธีการ display ที่น่าสนใจ
ไม่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการโชว์สินค้าให้เห็นทั่วเลยนะคือเราอยากได้เครือไหนหวีไหนนี่เราซื้อเลยนะหยิบเลยนะ
อ่า อ่า อ่านะฮะ
เอ อ
รวมไปถึงอีกวิธีหนึ่งผมว่าน่าสนใจคือใช้นะฮะ
ชั้นเหรอฮะ
ชั้นต่างๆในการแบ่งพื้นที่ดูท่านผู้ชม
อืม โอ้ยชั้นชั้นนี่เป็นสิ่งจำเป็นมาก
จำเป็น
ครับ
บางทีเนี่ยอย่าไปบิ้วให้มันเยอะมากหมดก็ได้นะเอาชั้นมากั้นพื้นที่หรืออะไรต่างๆพวกนี้บ้างก็ได้
อืม คือเรื่องชั้นเนี่ยผมว่ามันจะมาพร้อมกับไอ้เรื่องวิธีทำไม่ให้รกอ่ะ
อ่านะคือการจัดเก็บนั่นเองและสุดท้ายไฮไลท์ของเราก็คือ
จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ แสงไฟนะครับการใช้แสงไฟช่วยขับเน้น
ช่วยได้ ครับ
ตัววัสดุหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวสินค้าของเรานี่เป็นเรื่องจำเป็นมาก
ผมให้หลักง่ายๆการที่ใช้ไฟนะฮะมันก็มีไฟไปที่ตัวสินค้าคือเน้นเลยนะหรือไฟไปที่เขาเรียก
อืม หรือ
indirect light ไปที่ผนังแล้วทำให้มันมันลังมันเรือง
อ่า สาด สาดไปที่ผนังนะฮะ
อ่านะเพราะฉะนั้นนี่คือไอเดียทั้งหมดที่อยากให้ท่านผู้ชมนะไปพัฒนาปรับปรุงไอเดียตกแต่งพวกนี้ไปทำ
ครับ ได้ไอเดียเยอะเลย
ร้านค้าให้สวยงาม
คือจริงๆผมว่าไม่ได้เอาไว้ใช้แต่ร้านค้าอย่างเดียวจริงๆในบ้านของท่านผู้ชมเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ
อ่า ใช้ได้ ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูอับดุลดีกว่าว่าอับดุลจะมีมันแนะนำทริคนะหรือแนวทางยังไงบ้างนะครับพักสักครู่เดียวครับ
อืม ครับผม